ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Penpisut มิพิอาเช่นะคะ วันนี้ Penpisut อัดคลิป อยู่ที่ระเบียงบ้าน เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สดใสน่ารัก และอากาศก็เย็นสบายมากค่ะ ที่อยู่อาศัยและที่ทำงาน อยู่ในตำบลที่มีบรรยากาศธรรมชาติงดงาม ผู้คนส่วนใหญ่มีสวน เช่น ปลูกมะพร้าว ปลูกยางพารา ปลูกต้นปาล์ม เพื่อใช้เลี้ยงชีพ และเป็นอาหารในชีวิตประจำวัน มีอาชีพชาวประมง มีวัฒนธรรมศาสนาอิสลามที่ดีงาม หกสิบเอ็ด วันแล้วที่เพ็ญพิสุทธิ์ได้เจอกับชายที่ปัจจุบันคือเพื่อนชายของเพ็ญพิสุทธิ์ เราติดต่อพูดคุยกันตลอดมาค่ะ โดยใช้มือถือในการติดต่อกัน เหมือนกับครั้งแรกที่เราได้รู้จักกันทางสื่อโซเชียล คือแอปหาคู่หรือหาเพื่อนก็ได้ ชื่อว่าแอป Tinder ค่ะ ขอบคุณ Tinder มาก ๆ ที่เปิดโอกาสให้ฉันและเขาได้รู้จักกัน แต่มันก็มาจากความพยายามและความตั้งใจดีของฉันด้วยส่วนหนึ่ง หากฉันไม่ตั้งหลักทำโปรไฟล์ใน Tinder ให้ดี และเลือกเวลาปัดขวาในช่วงที่ผู้คนนิยมใช้ ฉันคงไม่มีโอกาสได้แมทช์กับเขา อีกทั้งหากฉันไม่เชื่อคำแนะนำของ Tinder ในการถ่ายรูปภาพให้ดูประทับใจ และเขียนโปรไฟล์ให้ดี ฉันคงไม่สามารถมาอยู่จุดนี้ จุดที่ฉันได้เจอเพื่อนที่มีลักษณะพิเศษที่ฉันต้องการ และเขาก็เข้าใจบริบทงานของฉัน ฉันดีใจที่มีโอกาสได้เจอบุคคลดีๆ จากต่างประเทศผ่าน Tinder ค่ะ การเชื่อคำแนะนำจาก Tinder ทำให้ประสบผลสำเร็จในการเจอเพื่อนชาย ฉันอยากฝากให้คนทุกคนที่อยากจะมีเพื่อนชายชาวต่างชาติ ได้สนใจเทคนิควิธีการใช้แต่ละแอปให้เข้าใจ เพื่อที่จะประสบผลสำเร็จ คุณสามารถศึกษาวิธีการใช้ Tinder ให้ประสบความสำเร็จจากคลิปวิดีโอของดิฉัน ในคลิปต้นๆที่ดิฉันได้เผยแพร่ ถึงแม้ว่าอาจจะดูยาวหน่อย แต่หากคุณได้เข้าไปดูและพิจารณาแล้ว คุณก็จะสามารถมีเทคนิคดีๆ ในการหาคู่ชีวิตที่เป็นชาวต่างชาติได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงที่ทำงานอยู่ในเขตสถานบันเทิง หรือในเมืองใหญ่ๆ ที่มีชายชาวต่างชาติมาท่องเที่ยว หรือมาพักผ่อนมากนักก็ได้ คุณอาจจะอยู่ห่างจากละแวกนั้น อาจจะอยู่จากตำบลนั้นระยะทางไกล เหมือนดิฉันซึ่งอยู่ห่างจากที่พักที่แฟนดิฉันอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโล เราก็สามารถเจอกันได้ผ่านจากแอป Tinder ค่ะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในจังหวัดใดของประเทศไทย คุณก็สามารถเลือกใช้แอป Tinder ได้นะคะ Penpisut จึงอยากให้หญิงไทยหรือชายไทยทั้งที่อยู่อาศัยในเมืองท่องเที่ยวหรือไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวก็ตาม หากอยากจะมีคู่ชีวิตเป็นชาวต่างชาติ ก็ลองใช้แอป Tinder ดูค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร ไม่ว่าจะทำงานที่สถานบันเทิง หรืออาชีพส่วนตัว หรืออาชีพรับรับราชการ หรืออาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจ ไม่ว่าคุณจะมีสีเสื้อปฏิบัติงานที่มีลักษณะอย่างไร หรือชุดแต่งกายจะเป็นแบบไหน หากคุณมีความพร้อมที่จะหาแฟนหาคู่ต่างชาติ คุณสามารถใช้แอป Tinder ได้นะคะ อย่างน้อยหากคุณพลาดโอกาสที่จะเจอคู่ชีวิต คุณก็ยังได้เจอเพื่อนที่ดีๆ ที่สามารถคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณได้ไปช่วงหนึ่ง ก่อนที่จะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ แต่ Penpisut ก็อยากให้คุณระมัดระวังด้วย ว่าหากคุณใช้แอปหาคู่ใดๆก็ตาม โอกาสที่คุณจะเจอคู่ชีวิตมีอยู่ แต่โอกาสที่คุณจะต้องไม่เจอสิ่งที่คุณค้นหามีโอกาสมากกว่าก่อนที่จะเจอนะคะ ก็ขอให้คุณพยายามต่อไปแล้วก็วางแผนให้รอบคอบขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้เจอชาวต่างชาติที่คุณอยากจะได้พบเนี่ย ได้เป็นความจริงโดยที่ไม่ช้าจนเกินไปค่ะ ชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวหรือทำงานในประเทศไทย หรือมาเยี่ยมญาติ หรือมาด้วยกิจการกิจกรรมธุระใดๆก็ตาม นั่นก็คือการวางแผนที่จะมาในแต่ละรอบแต่ละทริปของเขา Penpisut อยากให้ทุกคนที่มีโอกาสได้เจอชายชาวต่างชาติ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองต้องการ อย่าลืมรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความเป็นกุลสตรีและหญิงไทยใจงาม แล้วมอบให้กับเขา มอบกับให้ชายที่คุณประทับใจ เพื่อให้คุณสามารถสานสัมพันธ์กับเขาได้ ชายต่างชาติที่ตั้งใจมาหาคู่จริงจัง เขามักจะเข้าใจและยอมรับในวัฒนธรรมประเพณีไทย การประพฤติที่ดี รักนวลสงวนตัวของหญิงไทยค่ะ เราอย่าเพิ่งตัดสินใจเขาจากทรัพย์สินเงินทอง หรือของแต่งกายที่ดูหรูหราราคาแพง ให้เราใส่ใจในคุณภาพของเขาจะดูดีที่สุด ให้ใส่ใจคุณภาพชีวิต ดูว่าเรากับเขาจะเข้ากันได้หรือไม่ ศึกษากันให้ดีๆ นานๆ เมื่อศึกษาจบก็เป็นอันที่จะเป็นคนสนิทกันได้มากขึ้น จนเรียกกันว่าแฟนได้เต็มปากนะคะ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ช่วงเวลากลางคืน ก่อนที่ Penpisut จะนอนหลับ Penpisut ได้คุยกับเขา เขาบอกว่าเขาอยากจะซื้อทอง เขาสงสัยในมาตราส่วนหรือการวัดน้ำหนักทอง การชั่งน้ำหนักทอง Penpisut บอกเขาว่าที่เมืองไทยเราจะเรียกหน่วยของทองที่ซื้อเป็นบาท เป็นห้าสิบสตางค์ เป็นสลึง เวลาไปที่ร้านขายทอง ให้คุณบอกร้านขายทอง ว่าคุณจะซื้อทองจำนวนกี่สลึง จำนวนห้าสิบสตางค์หรือเปล่า หรือจำนวนกี่บาท อะไรประมาณนี้ ร้านทองเขาก็จะขายทองให้คุณ ราคาทองจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวัน แต่ส่วนใหญ่ราคาทองจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ให้คุณรอจังหวะสักพักจนกว่าจะได้กำไรหากคุณต้องการขายเพื่อจะเอากำไร Penpisut คิดว่าชายต่างชาติที่เข้ามาเมืองไทย หากซื้อทองเก็บสะสมไว้ เหมือนการเก็บรักษาเงิน เมื่อถึงเวลาใช้ ก็สามารถนำทองไปขายได้ ก็ไม่ผิดก็ไม่แปลก เขาสามารถทำวิธีนี้ได้ Penpisut ก็แนะนำให้กับเพื่อนชาย Penpisut ได้เข้าใจ เขาดูตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ เขาบอกว่าเขาจะรีบไปซื้อทอง แล้วซื้อทองที่ไหนล่ะ ถึงจะได้ราคาดี และคุณภาพดี Penpisut ก็เลยบอกเขาว่า คุณต้องใช้เวลาศึกษาเรื่องทอง มันมีการซื้อทองแบบออนไลน์ก็ได้ คุณสามารถซื้อแบบออนไลน์ เพื่อที่คุณจะไม่ต้องเก็บรักษามัน ให้ดูรู้สึกว่าเป็นห่วงกังวลในสถานที่เก็บ หรือกลัวทองสูญหาย แต่มาถึงตอนนี้ Penpisut คิดว่า Penpisut จะแนะนำเขา ให้เขาเลือกทั้งสองวิธี คือซื้อออนไลน์ด้วย แล้วก็ซื้อทองจริงๆไว้ด้วย ค่ะ แต่สถานที่เก็บก็แล้วแต่เขาจะสะดวกเลยนะคะสำหรับทองจริงๆ แต่เราจะศึกษาข้อมูลของร้านทองก่อนว่าร้านทองที่ใด ได้ ขายทองที่มีคุณภาพมาตรฐาน เวลาเอาไปขายต่อแล้วเราจะได้ ในราคาที่ดีนะคะ ราคาไม่ตกอะไรแบบนี้ ส่วน ซื้อออนไลน์ เพ็ญพิสุทธิ์ก็เห็นอยู่ประมาณ สองสาม เจ้า ในสื่อโซเชียล นะคะ ทีนี้ เพ็ญพิสุทธิ์ก็เลย สัญญากับเขาไว้ว่าวันนี้จะบอกเขา ว่าร้านทองออนไลน์มีกี่แห่ง แต่ที่จริงแล้วเพ็ญพิสุทธิ์รู้นะคะว่าที่ไหนเขาขายทองออนไลน์ เพราะเพ็ญพิสุทธิ์ก็ติดตามข่าวเรื่องทองอยู่สม่ำเสมอ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ติดตาม อาจจะเพราะยุ่งในการย้ายที่อยู่แล้วก็ช่วยแฟน หางานด้วย แต่ หากเขาคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนท่านนั้นแล้วท่านประทับใจ เพ็ญพิสุทธิ์คิดว่าเขาก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานในโรงเรียนแห่งนั้น เขาบอกว่าเขาชอบมาก คือ เพ็ญพิสุทธิ์เข้าใจในความกังวลของเขา เขากังวลว่าเขา จะไปเจออุปสรรคอะไร ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะสมัครงานได้หรือ ไปเจอเอ่อ คนที่ดูที่แบบน่าเคร่งเครียดอะไรประมาณนี้ แต่ดูไปแล้วอุปสรรคระหว่างทางที่เขาเดินทางไปสัมภาษณ์ก็ไม่มี และ อุปสรรค ทางด้าน ผู้คนก็ไม่มีเลย เพราะเขาบอกเพ็ญพิสุทธิ์ว่าในโรงเรียนแห่งนั้นผู้คนใจดีมาก บรรยากาศดีมาก อะไรประมาณนี้ค่ะ สัปดาห์หน้าเพ็ญพิสุทธิ์ จะจัดตกแต่ง ชั้นล่าง อของบ้านพักที่อาศัย ตกแต่งไม่เยอะค่ะ แค่จะทำสวนดอกไม้เล็กๆ วันนี้ท่านเจ้าของบ้าน ซึ่งท่านทำงานอยู่ที่สำนักงานที่ดูแลสถานศึกษาเอกชน ท่านก็กลับไป ที่บ้านพักในตัวอำเภอเมืองกระบี่แล้ว ท่านมาดูแลบ้านเช่าของท่าน ท่านมาดูแลความเรียบร้อย และจัดตกแต่งสวน ซึ่งท่านก็ทำเรียบร้อยแล้วท่านก็กลับไปนะคะ เพ็ญพิสุทธิ์คิดว่า ละแวกบ้านที่เพ็ญพิสุทธิ์อาศัยนี้ เหมาะสมกับการอยู่อาศัยมากๆ บรรยากาศดีมาก การคมนาคมก็สะดวก สามารถนั่งรถสองแถวจากลานปูดำ ใกล้ๆกับธนาคารกสิกรไทย มาที่ตำบลคลองยางนี้ได้ สัปดาห์หน้า Penpisut จะขับรถยนต์ไปทำธุระที่ในอำเภอเมืองกระบี่ และจะดูหอพักเอาไว้สำหรับให้แฟนหรือเพื่อนชายของ Penpisut ได้อยู่ได้เช่าอาศัย นอกจากแอป Tinder แล้ว ยังมีเว็บไซต์หาคู่ต่างๆมากมาย คุณสามารถเลือกใช้เว็บไซต์หาคู่ที่คุณคิดว่ามีโอกาสที่คุณจะประสบผลสำเร็จในการหาคู่ชีวิตเป็นชาวต่างชาติได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงไทยหรือชายไทย หากคุณเอาใจใส่ในเรื่องเหล่านี้ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในการหาคู่ชีวิตที่เป็นชาวต่างชาติ เว็บไซต์หาคู่ชาวต่างชาติ หรือแอปหาคู่ชาวต่างชาติมีมากมาย ให้คุณเลือกตัวที่เหมาะสมกับคุณที่สุดที่คุณคิดว่ามั่นใจว่าตัวนี้ดีพร้อมสำหรับคุณที่คุณจะเลือกเนื้อคู่ได้ตรงกับใจ อย่าลืมเตรียมความพร้อมก่อนทำสิ่งสำคัญใดๆ โดยเฉพาะเรื่องหาแฟน ขอให้คุณประสบผลสำเร็จ มีความโชคดี ได้เจอเนื้อคู่อย่างที่คุณมุ่งหวังตั้งใจ ได้เจอคนที่รักคุณจริงๆ และเข้ากับคุณได้ ทำให้คุณไม่มีความทุกข์ใจนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบ หรือชมแค่บางส่วนก็ตาม ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง ครอบครัวมีความสุข มีเงินใช้ตลอดไม่ขาด มีแต่ความโชคดี ถึงมีอุปสรรคอะไรมา ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ก็สามารถต้านทานได้นะคะ ก่อนจากกันก็อยากจะฝากความหวังดีไว้ และขอกล่าวสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมต่อไปนะคะ